VIP ตัวน้อยกับการสปอยด้วยรัก คือเดี๋ยวนี้ครอบครัวส่วนใหญ่ก็มีลูกกัน2คนเนี่ยใช่ไหมบางบ้านก็คนหนึ่งมากบางบ้านก็3คนอย่างมากเนี่ยแล้วพอมีลูกน้อยๆอย่างนี้ปั๊บ แนวโน้มส่วนใหญ่พ่อแม่ก็คือ รักลูก แล้วพ่อแม่ก็ทำงานทั้งคู่เป็นส่วนใหญ่ ลูกก็ ไปฝากพี่เลี้ยงดูบ้างหรือว่าบางทีก็ไปเข้าอะไรเนอร์เซอรี่ตั้งแต่ยังเล็กๆเลยเนี่ย ตัวเองไม่ค่อยมีเวลาให้ลูก ทำให้รู้สึกผิดกับลูกหน่อยๆก็เลยพยายาม จะชดเชยด้วยการที่ว่าลูกอยากได้อะไรแล้วก็ให้ ตอบแทนชดเชยความรู้สึกผิดที่ไม่มีเวลาให้ด้วยการให้เงินแทนให้ของแทน ผลคือเด็กจำนวนไม่น้อยถูกสปอย ด้วยความหวังดีของคุณพ่อคุณแม่นี่แหละที่มีศัพท์ที่เราคุ้นหูว่า พ่อแม่รังแกฉันเนี่ยก็คือ ฉันแย่อย่างนี้เพราะถูกพ่อแม่รังแกรังแกด้วยอะไรด้วยความรักที่เกินพอดีของพ่อแม่นั่นเอง ไปเอาใจลูกสปอยลูกจนลูกเสียคนน่ะโตขึ้นมาแล้วพ่อแม่แก่แล้วพ่อแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยลูกช่วยตัวเองไม่ได้ชีวิตมีปัญหามีความทุกข์เยอะแยะมากมายเพราะพ่อแม่เลี้ยงลูกไม่เป็น แต่ถามว่าแล้วเราจะทำยังไง จริงๆหลักที่สำคัญคือว่าเราก็ดูสิว่าการเจริญเติบโตของเด็กแต่ละช่วงวัยเนี่ยเป็นยังไง เด็กตอนอายุเท่านี้เนี่ยอะไรที่เขาควรจะทำได้ เขาไปศึกษาวิจัยมาเป็นเด็กเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ยสรุปมาแล้วจากทั้งโลก เราก็ไปดูแล้วเอามาใช้ได้เลยเนี่ย แล้วเมื่อไหร่ที่ลูกเราเติบโตขึ้นมาควรจะทำอะไรได้ให้ลูกเราได้ทำ ที่เหมาะกับวัย ให้รับผิดชอบตัวเอง แล้วก็รับผิดชอบ ครอบครัวก็คือในบ้านเนี่ย งานอะไรพอทำได้ให้ทำอย่างน้อยเริ่มรับผิดชอบตัวเองคือถ้าเล่นของเล่นนะ พอเลิกเนี่ยต้องสอนลูกให้เก็บถ้าผู้ใหญ่สอนและอธิบายบอกเขาเนี่ยแนะเขา ให้เขาทำสักพักเขาจะชินแล้วจะเป็นอัธยาศัยที่ดีติดตัวต่อไปในอนาคตเลยเนี่ย ถ้าของเล่นตัวเองเล่นเสร็จแล้วก็จะทิ้งก็ทิ้งเลยไม่รับผิดชอบนะเขาจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่จะรับผิดชอบได้ยังไง แล้วยิ่งพอโตขึ้นมาปั๊บเนี่ยอีกสักนิดนึงก็เริ่มให้รับผิดชอบขยายกว้างมากขึ้น เช่นว่าถ้าเป็นพี่หัดดูแลน้องบ้างหรือแม้เป็นน้องอะไรที่ช่วยพี่ได้ก็ช่วยดูพี่บ้าง อะไรที่ช่วยได้ให้เด็กช่วยอย่าคิดว่าโอ๊ยไม่ได้หรอกลูกเราอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวใช้งานลูกหนักเกินไปเสียเวลาเรียนหนังสือไม่เลย หัดลูกให้ทำงานรับผิดชอบอย่างนี้แหละ จะเป็นการฝึกเด็กที่ดีมากๆบ้านไหนให้ลูกรับผิดชอบงานรับผิดชอบตัวเองแล้วก็ดูแลการงานในบ้านด้วยนะ โอกาสที่เด็กบ้านนั้นจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยต้องบอกว่า80%ละ เพราะฉะนั้น รักลูกอย่าโอลูกอยากให้ลูกเราได้ดีเนี่ยง่ายๆเลยคือว่าให้รับผิดชอบตัวเองแล้วรับผิดชอบบ้านด้วยตามวัยของเขา ทำอย่างนี้แล้วลูกเราจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งแล้วพร้อมจะรับผิดชอบชีวิตของตนและครอบครัวต่อไปเจริญพร